สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปนะครับ ทดสอบแล้วก็ส่ง เตาขนมครกนะครับรุ่นประหยัดสองหัวเตานะครับ ก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่อยู่จังหวัดนนท์นะครับเดี๋ยวเราไปส่งให้นะครับรุ่นประหยัดสองหัวเตานะครับสำหรับคุณลูกค้าที่มาดูในคลิปนี้นะครับเตาขนมครกเราเนี่ยสามารถเป็นเตาขนมครกโบราณนะครับแล้วก็เป็นเตาทำขนมไข่ได้ด้วยนะครับก็ลองเอาไปใช้นะครับรับรองนะครับได้ผลแน่นอนกำไรแน่นอนนะครับ สนใจโทรเข้ามาได้เลยนะครับชมคลิปก่อนได้นะครับเชิญครับ ครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็ประกอบเตาเพื่อจะส่งให้ลูกค้าที่อยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับซอยเรวดีนะครับพอดีลูกค้าก็สั่งเข้ามานะครับเตารุ่นนี้นะครับ เป็นเตาแก๊ส ทำขนมครก และทำขนมไข่ได้นะครับเพียงแต่ว่าแค่เปลี่ยน เปลี่ยนพิมพ์นะฮะเปลี่ยนพิมพ์เป็นขนมครกนะครับยี่สิบแปดหลุมได้นะครับแล้วก็จะทำขนมไข่ก็เป็นขนมไข่ยี่สิบหลุมนะครับ อันนี้เป็นรุ่นประหยัดของร้านตลาดไทแก๊สนะครับรุ่นนี้ก็จะประกอบด้วยนะครับหัวปรับนะครับ เดินสายเกรด เอ มาแล้วก็มาเจอสายแบบดีเลยนะครับทนแก๊สทนน้ำมันนะครับเดินแบบนี้เรียบร้อยเลยนะครับนะครับรับรองว่าไม่มีรั่วแล้วก็ใช้เตา แก๊สแรงดันต่ำตาไก่นะครับลูกค้าสั่งเป็นเตาขนมครกนะครับทีนี้เราก็ โชว์ เตาขนมไข่ไปทีเดียวเลยนะครับเดี๋ยวเราจะรุ่นนี้นะก็จะประกอบด้วยเตานะครับเบ้าขนมครกแผ่นกระจายความร้อนแล้วก็ฝาปิดนะครับ มีฝาปิดด้วยนะครับนะฮะมีฝาปิดนี่ด้วยแล้วก็มีหัวปรับกระสายเข้าถังแก๊สให้เลยนะครับก็คือพร้อมใช้นะครับหัวปรับแรงหัวปรับแก๊สแรงดันต่ำนะครับต้องใช้แรงดันต่ำนะครับจะปลอดภัยดีเดี๋ยวเราจะมาลองไฟเลยนะครับเดี๋ยวจะลองไฟให้ดูเลยนะครับคุณลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับสินค้าดีมีคุณภาพนะครับ ครับนี่ครับเดี๋ยวจะลองไฟนะครับเตารุ่นนี้นะครับจุดเด่นของเตา ตาไก่รุ่นนี้นะครับสังเกตนะฮะตรงนี้นะครับ จะมีมีแท่นวางสำหรับวางแผ่นกระจายความร้อนนะครับพอวางแล้วมันจะไม่ปิดรูตรงนี้นะครับซึ่งบางยี่ห้อเนี่ยเขาจะไม่มีเตาตั้งแบบนี้นะครับพอเราวางแผ่นกระจายความร้อนเพื่อได้ประหยัดแก๊สแล้วก็บังลมได้เนี่ยวางไม่ได้มันจะปิดรูเนี่ยเขาก็เลยทำให้สูงขึ้นมานิดหนึ่งนะครับนะครับเดี๋ยวเราลองไฟนะครับบอกลูกค้าว่าถ้ามีแผ่นกระจายความร้อนเนี่ยนะครับ แนะนำให้ลูกค้านะครับจุดตรงกลางก่อนนะครับพอจุดตรงกลางเสร็จแล้วเราค่อยวางแผ่นนะครับ ไฟมันจะได้ไม่ตกกระจายนะครับไม่งั้นถ้าเกิดเราวางวางแผ่นแล้วมาจุดเนี่ยมันจะกระจายนะครับมันจะร้อนนะครับนะครับนี่ไฟจะสวยนะครับ เนี่ยฮะ เอาละวิ่งถึงกันมันต้องช่วยหน่อยนะครับไฟสวยนะครับคุณลูกค้านะครับยี่ห้อตาไก่นี่ไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องไฟนี่นะเนียนเลยครับนิ่งเลยนะทั้งนิ่งแล้วก็ประหยัดแก๊สด้วยนะครับคุณลูกค้า นะครับประหยัดแก๊สด้วยนะครับนะฮะไฟแดงๆก็ปรับไฟได้นะครับนี่ครับคุณลูกค้าครับรุ่นนี้นะครับน่าใช้จริงๆถ้าคุณลูกค้าสนใจนะครับก็โทรเข้ามาที่เบอร์ที่ทางร้านให้ได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับสินค้าดีมีคุณภาพนะครับทางร้านตลาดไทแก๊สนะครับจัดสรรให้ลูกค้าจริงๆนะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะมาชมนะครับก็คลิปจะมีเกี่ยวกับเตาขนมครกเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าพอส่งทีนะครับเราลองเตาครั้งหนึ่งเราก็ส่งให้ลูกค้าเลยอย่างเตาชุดนี้เดี๋ยวเราก็ส่งให้ลูกค้าแล้วนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ